เอ็งอยากเติม Valorant Point ไหม ถ้าเอ็งอยาก นี่เลย แนะนำเพจพ่อมด Clever Pay เขาเป็นตัวแทนจำหน่าย Riot Code เอ็งจะเอาไปเปย์สาวคนไหนก็ได้ รับโค้ดง่ายภายใน ห้า นาที User ไอ ดี ก็ไม่ต้องใช้ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay
Spike planted.
เรน่า
Over here. Cutting through.
ตาย โอ้โหเหมือนได้ตัวใหม่
One enemy remaining. Last player standing.
อุ้ยเปเปอร์ เอ้ย โอเค อ่านข่าว
Heal up, squad.
ขอบคุณค่ะ
Spike down A.
Double dead.
เออ โอเค
Hawk out. One enemy remaining.
อุ้ยโอเค อยู่ข้างบนตัวปะ
ไม่รู้
มองไม่เห็นเลยอะ
อยู่ไหนอะ
โอ้โหโดนโดน โดนลูกโม่นัดหนึ่ง
ข้างบนเหรอ
ใช่ใช่วาร์ปไปไหนไม่รู้อะ
อ๋อไม่ถึง อยู่ตรงเนี้ยแหละอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
Here.
เอ้า
Thirty seconds left.
Sorry, this was taken. Cutting through.
ใครเก็บไม่ได้แต่โดเก็บได้นะครับ
Time to jump.
ดูกลางให้อยู่
I'll handle this. I'm back.
Spike down B.
ขอฮิวหน่อยดิ อ๋อ ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยผมหาโซว่าไม่เจอนะเว้ยไม่รู้นะอยู่ไหน อ๋อ เจอแล้ว
อยู่นี่เลย อ้าว
Thirty seconds left.
นั่ง
One enemy remaining.
Three.
สี่สิบ
ทำไงดีวะเนี่ย
I'll handle this.
Spike planted.
Fake teleport. I'm back. Looking for me?
ช่วยใบตองไม่ได้
One enemy remaining.
กูเลยกูเลย
ฉันทำดีที่สุดแล้ว
Scout destroyed. Hawk out. Here.
ไป
Time to jump.
อ๋อ วิธีเล่น yoru นะครับ รอชมแฟดลูกหนึ่งคือหลอกแฟดลูกสองของจริง
ลูกมา yoru yoru
แล้วกลับ
Time to jump.
หายแล้ว เอ้าแล้วเขาไม่รู้เหรอวะ
นี่คือข้าวแบบป้าแฟนเองก็ดูดิ
I'll handle this.
เดี๋ยวบอลอีกตัวนึง
I'm back.
One enemy remaining.
Three.
Yoru สี่สิบ
Spike dropped. Zakona.
I got the spike.
เอ็งเอาจริงกระเป๋าไว้ เอ็งเอาจริงที่คอนเทนต์เลยนะ แบบเราทำคอนเทนต์กันเลย
มันโดดยังไงวะตรงเนี้ย
แต่ไปก่อนหนึ่งลูก ลูกแรกหลอกลูกสองของจริง ไปไอ้หนุ่ม
วันแฟงวันแฟงวันแฟง
เอา wall down ที Viper อยู่ใน site เฮ้ยกระสุนหมด ปล่อยหลอกไปหนึ่งทีนี่เอามารับ damage
One enemy remaining.
Headshot.
อุ้ยอุ้ย
Here. Hawk out.
ไอ้ yellow yellow ตัว
Dropped.
Time to jump.
One enemy remaining.
Three. You died last. Good job.
ลูกชมกเห็นไวมากอ่ะ
Headshot. Deep.
วอให้แล้ววอให้แล้วยิงโดนให้ตายอยู่ตรงพีระมิดอ่ะ
Time to jump. Fake teleport.
One enemy remaining.
เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย
Last player standing.
ไม่ไหวแล้ว
Spike planted.
แบท
Don't mess with me.
One enemy remaining.
Barrier created.
ไอ้ตัวนี้ออฟแน่ไป
Loading.
Fake teleport. Cutting through.
กูไป
คือพี่จะหันไปยิงแล้วยิงไม่ทันแล้วอะ
Good try, idiots.
Last player
วีไปเลยลูก
เอ็ม วี พี อะไรวะ
เฮ้ยใช่ป่ะบีใช่ป่ะเมื่อกี้
ใช่ใช่ ไม่ต้องเงียบแล้วล่ะพี่ว่าตามมาขนาดนี้แล้วแต่รถ
แชมเบอร์อยู่เอนะ
Anyone else?
สวะไปเลยพี่อิม
อยู่ๆเขาก็เงียบอ่ะเดี๋ยวเขาก็เล่นของเขาเองแบบเงียบๆอ่ะ
Cutting through.
เฮ้ยเอ้ยซีทีมันอะซีทีมันอะ
One enemy remaining.
Three.
เรียกว่าอะไรวะ
มันมีซีทีมันกับซีทีเราด้วยเหรอวะ
ไม่รู้เรียกอะไรเบสเหรอ
เขาเรียกว่าซีทีกับทีเบสไม่ใช่เหรอวะ
เออใช่เบสเบส
ซีทีมันทำไมตังมันเงียบอ่ะ
นะ
จริงจังเกมมิ่งอะเนี่ย
เออ
ตั้งใจเล่นอยู่
Reloading.
No charges left.
Away with you.
Barrier created.
เออ
เออ
อะไรวะน่ะ
แอนดี้
Decoy. I will destroy.
One enemy remaining.
Three down.
อุ้ยมุมอะไรอ่ะ
Spike planted.
เป็นคนเก่ง
Gun.
Do not fight us.
Reloading.
มีอันตีอยู่นะปะ
Message sent.
Not bad.
Wall raised.
ข้างบนสอง
วอลวอลดาวให้หน่อยวอลดาวให้หน่อยพี่ระวังหน้าใกล้
Stand down.
One enemy remaining.
ซีทีตัวท้าย
You were a boulder.
สวยเลย
ดูอะไรก็ได้ห้ามตาย
ไม่ตายหรอก
Spike down B.
Spike's here.
Healing you.
ขอบคุณครับ
Need healing.
แฟงตัว
ข้างหลังข้างหลัง
thirty seconds left. One enemy remaining.
Ultimate is ready. They were not good enough.
Thirty seconds left.
You fought well.
Spike down A.
Three down. My ultimate is ready.
ไปดรอป แล้ว
วิธี flash Yoru นะครับ เวลาอยู่ site A ด่านไอบอก
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาไป <laughs> พิสูจน์ต้องอย่างนี้
โดทำไรอ่ะ
พี่ปามีเช็คห้องน้ำให้หน่อย ปาเอาไปเลย พี่ปาติดหัวเลยอ่ะ
โอเคตัวมันเลย เออ
Need healing. Need healing. Need healing.
จะกดกันอีก นานไหมเนี่ย
Need healing. Try not to die. Need healing. Need healing. Need healing.
พอแล้ว